จังหวัดหนองคายนะครับผู้ชมครับโดยเทศบาลตำบลหาดค่ำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับผู้ชมครับเพิ่นก็ได้จัดพิธีเปิดให้ชมทุ่งนะฮะทานตะวันยักษ์นะครับเพิ่นบอกว่าปลูกมากกว่า 12,000 ต้นกันเลยทีเดียวครับและดอกทานตะวันยักษ์ที่โอกำลังบอกนี่นะฮะกำลังเบ่งบานสะพรั่งสวยงามเต็มท้องทุ่งกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศที่เราเห็นอยู่นี่ครับผู้ชมครับคือนะฮะเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่บริเวณทุ่งดอกท่านตะวันครับข้างสำนักงานเทศบาลตำบลหาดค่ำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการท่องเที่ยววิถีชุมชนประจำปี 2567 ครับภายใต้ชื่องานที่ว่าทุ่งทานตะวันบานแล้วแอดหาดคำหนองคายนะครับซึ่งภายในงานเนี่ยก็มีนายถาวรชัยจันทร์ครับนายกเทศมนตรีตำบลหาดค่ำนะครับกล่าวรายงานเปิดในเทื่อนี้นำ สำหรับทุ่งทานตะวันในเทื่อนี้ครับผู้ชมฮะกะทำพิธีเปิดนะครับผมให้ชมอย่างเป็นทางการมองนี่ครับก็ถือว่าเป็นธงทานตะวันนะฮะ พันธุ์แปซิฟิกนะครับหรือทานตะวันยักษ์นะฮะที่มีขนาดดอกนี่ขนาดใหญ่แห้งพี่กุ้ง ใหญ่กว่าดอกทานตะวันทั่วไปนั่นเองนะครับเทศบาลหาดค่ำนะครับเพิ่นก็ได้ปลูกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วละแต่ในปีนี้ครับดำเนินการนะครับภายใต้โครงการท่องเที่ยววิถีถิ่นชุมชนโดยมีวัตถุประสงค์หลักนะครับเพื่อส่งเสริมยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนนะครับและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเยี่ยมชมพร้อมทั้งได้เกิดการจ่ายเงินในชุมชนอีกทั้งยังเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนในเทื่อนี้นำต้องบอกว่าทุกๆปีนะครับผู้ชมครับที่ผ่านมานี่ก็ได้มีนักท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นทั้งในจังหวัดหนองคายและก็จากต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับผู้ชมฮะได้เดินทางมาเบิงดอกทานตะวันนะครับเป็นจำนวนมากและก็ฮู้จักเป็นที่ฮู้จักของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นโดยในปีนี้ครับทางเทศบาลตำบลหาดค่ำเนี่ยนะฮะเพิ่นก็ได้มีการปลูกดอกทานตะวันในพื้นที่5
ค่ะ
ไร่จำนวนต้นดอกทานตะวันที่เฮาเห็นอยู่นี่ฮะผู้ชมครับมากกว่า 12,000 ต้นเลยเด้ โดยเพิ่นก็ได้ลงมือปลูกนะครับตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาครับและช่วงนี้ครับดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานสะพรั่งเต็มพื้นที่สวยงามนี่ฮะมีนักท่องเที่ยว ไปนั่งกินข้าวอยู่ใกล้ๆต้นทานตะวันนำเนาะต้องบอกว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเบิ่งดอกทานตะวันกันหลายแล้วนะครับผมซึ่งทางเทศบาลตำบลหาดค่ำนี่แหละครับเพิ่นก็ได้มีพิธีเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการนะครับภายใต้งานชื่อที่ว่าทุ่งทานตะวันบานแล้วแอดหาดคำหนองคายนะครับจัดขึ้นในช่วง ยามมื้อแลงของวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาและก็เปิดยาวไปนะครับจนมาฮอดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 เรียกได้ว่าเพิ่นเปิดเต็มรูปแบบเลยนี่1 เดือนเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ เดือนหน้ากะไปเที่ยวได้นะคะ ซึ่งในปีนี้ทางเทศบาลตำบลหาดคำได้มีการจัดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มานั่งพักผ่อนได้มารับประทานอาหาร
แม่นครับ
โดยเพิ่นมีการนำฟางฟ่อนนะคะที่อัดเป็นก้อนมาเฮ็ดเป็นโต๊ะและก็เก้าอี้ มีการเฮ็ดป้ายจุดเช็คอิน มีสะพานไม้ไผ่ทอดยาวไปในทุ่งทานตะวันนะคะ ความยาวกว่า100 เมตร รวมทั้งยังเปิดโอกาสให้กับกลุ่มแม่บ้านประชาชนในพื้นที่ได้นำสินค้าชุมชนมาจำหน่ายนำซึ่งก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งที่สำคัญก็คือทุ่งทานตะวันยักษ์หม่องนี้ค่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองบ่ถึง10กิโลนะคะสามารถที่จะเดินทางไปชมได้อย่างสะดวกสบายนำนะคะช่วงนี้ก็นะคะ ทุ่งทานตะวันก็จะมีอยู่หลายหม่องหลายบอนเนาะแต่ว่าอยู่หม่องนี้ก็อาจจะ
โอ้ สวยงามเนาะพี่กุ้ง
มีการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนำมีหม่องให้พักผ่อนมีหม่องให้กินข้าวนำนะคะหม่องอื่นก็มีคือกันเด้
ครับ หม่องอื่นก็มีคือกันก็งามคือกันแต่หม่องนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายแหละนะครับ
ค่ะถ้า
อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดหนองคายบ่ถึง10กิโลเดินทางไปง่ายมาง่ายนะครับผู้ใดผ่านไปเส้นนั้นก็คือต้องไปเที่ยวแล้วล่ะไปเช็คอินนำแน่เนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะหรือว่าผู้ใดอยากจะมาเที่ยวดอกทานตะวันที่อุบลราชธานีก็มีอยู่ทาง
อืม
สนามกีฬากลางทุ่งบูรพา
ครับ
ก็มีคือกันนะคะมีกังหันลมคือกันนะคะห
อา
รือว่าผู้ใดอยากจะไปเที่ยวไปเบิงดอกเบญจมาศงามๆก็อยู่บ้านตาติดอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีก็มีให้เที่ยวชมคือกันนะคะ